หากถามว่านักเตะคนไหนคือเครื่องจักรสังหารประตู หลายคนก็น่าจะนึกออกหลายชื่อ และหนึ่งในนั้นจะต้องมีชื่อของ cristiano ronaldo อยู่อย่างแน่นอน เพราะเขาเป็นคนสำคัญที่ยิงประตูให้ทีมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นให้สโมสรหรือทีมชาติโปรตุเกส หลังจากการได้ประกาศกลับมาเล่นให้กับทีมที่เขาเติบโตขึ้นมาอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว cristiano ronaldo ก็ได้ขึ้นพาดหัวข่าวต่อไปทันที จากการทำลายสถิติขึ้นเป็นนักเตะที่ทำประตูให้ทีมชาติมากที่สุดตลอดกาลสำหรับการทำประตูของโรนัลโดในสีเสื้อของทีมชาติโปรตุเกสนั้น เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันสี่ ในเกมกับทีมชาติกรีซในการแข่งขันฟุตบอลยูโรปี สองพันสี่ เขายิงมาเรื่อยจนเข้าสู่ประตูที่ ห้าสิบ ซึ่งเป็นการยิงใส่ทีมชาติกานาในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ จนเมื่อกันยายนปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เขาก็ยิงประตูที่ หนึ่งร้อย ของตัวเอง ในนามทีมชาติจนได้ ซึ่งเป็นประตูที่ยิงใส่สวีเดน ในการแข่งขันยูฟ่าเนชั่นลีก และล่าสุดในวันที่ สอง กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โซนยุโรปกลุ่ม เอ ที่โปรตุเกสได้เอาชนะไอร์แลนด์ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งก็มีชื่อของ cristiano ronaldo ที่ทำได้ สอง ประตู ทำให้ทีมพลิกผันมาชนะในนาทีที่ แปดสิบเก้า และนาทีที่ เก้าสิบ ช่วงทดเวลานาทีที่ หก สอง ประตูของโรนัลโดไม่เพียงแค่ช่วยให้ทีมฝอยทองคว้า สาม แต้มสำคัญมาได้เท่านั้น แต่มันยังเป็นการทำประตูลูกที่ หนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของยอดแข้งรายนี้ ซึ่งก็ทำให้โรนัลโดได้กลายเป็นนักฟุตบอลชาย ที่ทำประตูในนามทีมชาติได้มากที่สุดในโลก ล้มสถิติเดิมของอาลีดาอี กองหน้าทีมชาติอิหร่าน ที่เคยทำไว้ หนึ่งร้อยเก้า ประตูได้สำเร็จ และทาง Guinness World Record ก็ได้มีการจารึกชื่อของโรนัลโด ถึงการเป็นนักเตะชายที่ยิงประตูในทีมชาติสูงที่สุดเอาไว้ด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเขาจะพยายามทำให้ตัวเลขสถิตินี้ดำเนินต่อไปสูงกว่านี้อีกด้วย สำหรับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประตูที่โรนัลโดทำได้กับทีมชาติโปรตุเกสก็จะประกอบไปด้วย สิบเก้า ประตูมาจากเกมกระชับมิตร สามสิบสาม ประตูมาจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สามสิบเอ็ด ประตูมาจากฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก สิบสี่ ประตูมาจากฟุตบอลยูโร เจ็ด ประตูมาจากฟุตบอลโลก ห้า ประตูจากยูฟ่าเนชั่นลีกและ สอง ประตูจากคอนเฟเดเรชั่นคัพ นอกจากนี้มันยังประกอบไปด้วยการทำแฮตทริกถึง เก้า ครั้งในเกมการแข่งขัน ซึ่งล่าสุดที่เขาทำได้ก็คือแมตช์การแข่งขันกับลิทัวเนียในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกปี สองพันสิบเก้า และทีมที่เขายิงประตูใส่ได้มากที่สุดก็คือลิทัวเนียและสวีเดนที่ถูกโรนัลโดสังหารไปถึง เจ็ด ประตู การถล่มประตูเป็นว่าเล่นนั้นก็ทำให้โรนัลโดถูกโหวตให้เป็นนักเตะแห่งปีของโปรตุเกสมาแล้วถึง สิบ สมัย และยังช่วยให้ทีมฝอยทองคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรปี สองพันสิบหก มาได้อีกด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นการบ่งบอกว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของโลกฟุตบอลที่ไม่น้อยหน้าตำนานอย่างเปเล่หรือมาราโดน่าเลยครับ